อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เจอกับน้องฮูดาอีกแล้วนะคะวันนี้น้องฮูดาจะมาอ่าน กิรออาตีนะคะ เดี๋ยวเราอ่านฟาติฮะห์ก่อนแล้วกันนะคะ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มา
ด้วยด้วย
นิร เราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน อียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม غير المغضوب
เข้ามาในบ้าน ที่ไหนสวยและ
عليهم ولا
เอาในบ้าน
الضالين อามีน แล้วก็อ่านอายะกุรซีนะคะ อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมลาตะคุซุฮูซินะตุวะลานาอุมละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ มันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิฮิ ยะละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคัลฟะฮุมวะลายุฮีตูนะบิชัยอิน
เนี่ยพี่มาติ๊งตองบ้านเดิมไหมโอเค
มินอิลมิฮิ
ติ๊งตอง
อิลลาบิมาชา
อ้าวอย่างนี้เหรอ
วะซิอะกุรซียุฮุสสมาวาติวัลอัรฎ์
ไม่รู้ดิ
วะลายะอูดุฮูฮิฟซุฮุมา
อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
วะฮุวัลอาลียุลอะซีม
เย้
เรามาเริ่มอ่านกิรออาตีกันเลยนะคะวันนี้เราอ่านหน้าที่
ไปเร็วมาไหมมา
18นะคะ
ติ๊งตอง มามา
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะคำแรกนะคะ อันนี้ก็เท่ากับเดี๋ยวบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เยี่ยมเลย
แล้วก็อ่านแบบว่าแปลแบบไม่ใช่เราอ่านแบบว่ามีภาษาไทยและพวกนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็
ติ๊งตอง
นี่นะคะ อันนี้ก็เท่ากับออ่างนะคะ
ส่วนข้างล่างเลย
ฟัตฮะเท่ากับสระอา หนูจะออก
อ่านว่า อา อา
ก็ได้
อา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ที่นอนหนูโอเค
โอเคค่ะคำต่อไปนะคะ
ป้า
อ่านว่า
หนูปวดท้อ
กอ กอ
ง
เกนเท่ากับกอละกัง ฟัตฮะอยู่ที่เขากับเป็นสระอ
คุณหมอคะอะไรกัน ลูกปวดท้อง
เกนเท่ากับกอละกังนั้นก็อ่านว่า
โอเคเดี๋ยวไปนะ คุณหมอมาแล้ว
กอ
ปวดท้องนี่คุณหมอรักษาให้เราเลย
กอ กอ ตัวนี้ไม่ใช่มอมานะคะตัวนี้คือกอละกังนะคะกอละกังเนาะ โอเคเราก็มาอ่านเริ่มจากบรรทัดแรกกันเลยนะ บรรทัดที่สองนะคะเกนเท่ากับกอละกัง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอนะคะตัวเกนนะคะ แล้วก็เกนก็เท่ากับกอละกังอีกนะคะ ฟัตฮะอยู่ที่เขาก็เป็นสระอเหมือนเดิมนะคะ อ่านว่ากอ กอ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  คำต่อไปนะคะ อ่านว่าอังโก อีก็เท่ากับออ่าง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอา เรนเท่ากับกอละกัง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอ อ่านว่าอาโก อาโก เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะคะ ขอเปลี่ยนสีแป๊บนึง ทำให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ลบก่อนนะคะ เมื่อกี้ตรงนี้อ่านแล้วนะคะอ่านว่าอาโก อาโก อาโกต่อไปนะคะตัวเรนแล้วก็ตัวใหญ่ ใหญ่เกินไป ต่อไปนะคะ คำนี้นะคะอ่านว่า กออา กออา เกนเท่ากับกอละกัง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอนะคะเกนนะคะ ไอเท่ากับออ่าง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอาอ่านว่ากออา กออา กออา ต่อไปนะคะ ตอเท่ากับ ตอเต่า พระเจ้าที่เขา เป็นสระอ เวนเท่ากับกอละกัง พระเจ้าอยู่ที่เขาเป็นสระอาเขียนไม่พอแล้ว เดี๋ยวนะคะ อ่านว่า ตอกอตอกอ ตอกอตอกอ คำต่อไปนะคะ อ่าน <coughs> กอซอ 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 เวนเท่ากับกอละกัง เวนเท่ากับกอละกังนะคะเวน ก็จะให้ที่เขาเป็นสระอ รอเท่ากับรอ รอโซนะคะเราให้เป็น พระ ตาที่เขาเป็นสระอ อ่านว่า โกโซ โกโซ คำต่อไปเลยนะคะ ซอสเท่ากับซอ ซอซอซออะไรดีเขียนซออะไรก็ได้นะคะซอโซ่กับซอสาราเนาะ พระตาอยู่ที่เขาเป็นสระอ เวนเท่ากับกอละกัง พระตาอยู่ที่เขาเป็นสระอเหมือนกันนะคะ อ่านว่า ซอกอ ซอ ซอกอซอกอ คำต่อไป โกโดโกโด เวนเท่ากับกอละกัง พัทธาที่เขาเป็นสระอ ดอเท่ากับดอเด็ก ไม่ใช่ดอชดา เขียนดอเด็กก็ได้นะคะที่จริงแต่พี่จะเก็บ เดี๋ยวแต่ว่าน้องเราจะเขียนเป็นดอชดานะคะ แล้วก็ออ่าง อ่านว่า โกโด โกโด นะคะโกโด โกโด ต่อไปนะคะ ชีนไม่ใช่ชาโกชาโก ชีนเท่ากับชอช้างนะคะ ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระ อานะคะ เสียงชัดไหมบอกด้วยนะคะ เกณฑ์เท่ากับวารากัง ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอ อ่านว่าชาโก ชาโก นะคะ คำต่อไปใกล้จะเสร็จแล้ว โคเท่า เรียกอ่านว่าโคโคโกโคโก โค เท่ากับคอควาย ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอ เกนเท่ากับกอลากัง นะคะเท่ากับกอลากัง ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอ อ่านว่า โคโก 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 คำต่อไปนะคะ ใกล้จะจบแล้ว บาเท่ากับบอใบไม้ เด็กขอเขียนตรงนี้นะ จะขีดทำไม ไม่คิดกดผิด บาเท่ากับบอใบไม้นะคะ แล้วก็ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอนะคะ เอ้าผิดอันละผิดอันละ ผิดอันแล้ว กอเท่ากับกอลากัง ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอ บาเท่ากับบอใบไม้นะคะ ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอานะคะ รอเท่ากับรอเรือ ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอ ฟัตฮะเดี๋ยวเขียนใหม่แป๊บนึง ตรงนี้นะคะอ่านว่ากรอบานะคะ ไม่ใช่ข้อบารอ ก็ เขียนผิดอีกแล้ว กบา รอ ก็อ่านเป็นว่าคกบารอนะคะ ยาว กบารอ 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 แต่คำมันจะเขียนยากนิดนึงนะคะ ไอเท่ากับออ่าง ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอา ซีนเท่ากับซอซอโซ่ก็ได้ซอสาราก็ได้นะคะ แต่จะเอาเป็นซอโซ่แล้วกันนะคะฟัตฮะที่เขาเป็นสระอา ตัวตอเท่ากับตอเต่า ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอ อ่านว่า อาเซตอ อาเซตอ อาเซ อาเซตออาเซตอ สู่บรรทัดสุดท้ายนะคะ เอ้า เราเขียนผิดอันแล้ว เมื่อกี้ตรงนี้ยังไม่ได้เขียนเลยใช่ไหมอ่ะเขียนแล้วยังไม่ได้แล้ว ยังไม่เขียนเนาะ ชีนเท่ากับชอช้างนะคะ ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอาสระอา เวนเท่ากับกอลากัง ฟัตฮะที่เขาเป็นสระอ รอเท่ากับรอเรือฟัตฮะที่เขาเป็นสระออ่านว่าชากอรอชา อ่านว่าชากอรอชากอรอชากอรอ คำต่อไปบรรทัดนี้นะคะนี่ต้องอ่านแล้วหรือไม่ต้องอ่านนะข้ามไปบรรทัดกันแล้วกันค่ะ เพราะเมื่อกี้เราอ่านแล้ว ไม่ต้องอ่าน อ่านว่าบากอซาบากอซา บากอซานะคะบาเท่ากับบอใบไม้ ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอาเกนเท่ากับกอลากังฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอ ซีนเท่ากับซอโซ่ สระก็ได้ฟัตฮะอยู่ที่เขาเป็นสระอาอ่านว่า บากอซาบากอซา คำต่อไปบรรทัดสุดท้ายเพราะอันนี้เราอ่านแล้วนะเมื่อกี้ ไอเท่ากับออ่าง พัตตาให้ที่เขาเป็นสระอา ตาเท่ากับตอเต่าพัตตาให้ อยู่ที่เขาเป็นสระอา เวนเท่ากับกลากังเราขอต่อบรรทัดสุดท้ายเราขอต่อบรรทัดเองนะอันนี้นะคะ พัตตาให้ที่เขาเป็นสระอ อ่านว่า อาตาโก อาตาโก อีกครั้งนะคะเอาเมื่อกี้เรา อาตาโก เขียนผิดอีกแล้ว อ่านผิดอีกแล้วอ่ะ ชอบลืมอ่ะบรรทัดนี้ยังไม่ได้อ่านเลยใช่ไหม อ่านแล้วเหรออ่านแล้วลืมนะคะ ต่อไปนะคะแฮเท่ากับฮอนกฮูก พระเจ้าที่เขาเป็นสระอา ดาเท่ากับ ดอสาราแล้วกันนะคะเรา พระเจ้าอยู่ที่เขาเป็นสระอา เวนเท่ากับกวาลากัง พระเจ้าอยู่ที่เขาเป็นสระออ่านว่า ฮะฮะดะโกฮะดะโก เราก็มาสู่อ่าน ตัวเดียวกันบ้างนะคะตัวเดียว อ่านว่า ซอด ดอตอซอซีนชีน มันค่ะซอดดอตอซอซีนชีนซอดดอตอซอ นะคะสำหรับอันนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك อ่านวันละหนึ่งหน้าพอเนาะ ไม่ต้องอ่านเยอะ ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะ